สวัสดีครับพบกับช่องทีเด็ดมวยไทยโดยโชคโคราชครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่31ธันวาคม2566นัดส่งท้ายปี66ครับ ต้อนรับปี67ใครที่กลับบ้านกลับต่างจังหวัดก็สังสรรค์กับพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายกันให้สนุกครับ ส่วนผมวันนี้อยู่ที่กรุงเทพเดี๋ยวก็กลับ เข้าเวทีมวยเหมือนเดิมทำงานเหมือนเดิมครับเก็บบรรยากาศให้สมาชิกได้รับชม อ่ะ เวลาตอนนี้ครับ 10:40 น.ไปเริ่มกันที่คู่ที่1ครับต่อจากวันพุธที่ผ่านมาผมวิจารณ์4คู่ วันนี้ผมมีเปลี่ยนแปลงคู่หนึ่งนะครับ จะเป็นคู่ไหนเราไป มาดูกันครับ คู่ที่1จากก้าศูนย์กีฬาห้วยต้มพบกับโชคพิชิตโชติบางแสน พิกัด112ปอนด์ น้ำหนักเมื่อเช้าเนี่ย จากก้ามา 113.8 ลด 1.8 ลดไปลดมานี่เหลือ 111.4 ส่วนโชคพิชิต มา 111.4 ขาด 0.6 มวยคู่นี้เดิมทีผมวิจารณ์จากก้า วันนี้ผม เปลี่ยนไปที่เจ้าโชคพิชิตครับ ด้วยเหตุผล อะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะ เหตุผลหนึ่งนี่ผมเปลี่ยนตรงที่ว่าน้ำหนักแดงไม่สวย จากลดเยอะกลายเป็นขาดเท่ากับต่อน้ำหนักให้จากก้าเท่ากับต่อน้ำหนักให้โชคพิชิต ที่สองคือวงในของโชคพิชิต เวลาเขาจับได้แทงได้เนี่ยเขากัน เขามีแบบคาแบบแทงยัดไส้แล้วคาเนี่ย ถ้าแก้ตรงนี้ไม่ได้นะเพราะไฟที่ผ่านมาใจสิงห์นี่กว่าจะแก้ได้ก็ใช้เวลาพอสมควร คู่นี้ผมออกไปที่โชคพิชิตครับเดี๋ยวไปดูเลทกันนิดนึง เลทคู่ที่1เนี่ย เวลาตอนนี้ 10:42 น.เนี่ย เป็นโชคพิชิต เป็นต่ออยู่ที่ 3-2 ครับ คู่ที่2เป็นใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไซทองพบกับ เพชรเมืองเหนือสอยิ่งเจริญการช่าง มวยคู่นี้ใครชนะเข้ารอบคนแพ้ ก็ยังรอเจอ ผู้ชนะคู่ของคู่แรกครับส่วนคู่แรกใครแพ้ก็ตกรอบไป คู่นี้ไปดูน้ำหนักกัน น้ำหนักคู่ที่2เนี่ยพิกัด112ปอนด์ใจสิงห์มา 111.8 เพชรเมืองเหนือมา 112.4 ใจสิงห์ขาด 0.2 นะเพชรเมืองเหนือเนี่ย ลด 0.4 มวยคู่นี้มาดูเลทกันครับเลทค่อนข้างจะลึก เลทคู่นี้ใจสิงห์ต่อ 3-1 5-2 จะขึ้นไป 4-1 มวยคู่นี้สรุปว่า จะดูเฉยๆหรือว่า จะจับได้ไหมจะเล่นได้ไหมก็ไม่รู้นะเพราะเลทค่อนข้างลึกมาก เพราะแล้วไฟล่าสุดของใจสิงห์เนี่ยก็ชนะโชคพิชิตเห็นกันแล้วว่ามวยตัวนี้ตัวเต็ง ส่วนเพชรเมืองเหนือเนี่ยชนะไม้เรียว พิสูจน์อะไรไม่ได้ครับไม้เรียวชกแบบไม่หือไม่อือเลยพิสูจน์อะไรไม่ได้ คู่นี้เนี่ยจะทำยังไงถึงจะ ได้เล่นได้อะไรก็ เอาพอ หอมปากหอมคอไปคือ หาหลอกคนเมาตอนปีใหม่ก็ได้ 4-1 5-1 ก็ไปที่ใจสิงห์ผมว่าพลิกยาก มุมพลิกไม่มีหรอก สำหรับผมนะแต่ความจริงก็อาจจะมีพลิกได้ก็เป็นไปได้แต่ว่าผมว่าไม่พลิกหรอกคู่นี้ ไปที่ใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไซทองครับตัวเต็งครับมวยคู่นี้อ่ะ ต่อมาคู่ที่3พิกัด119ปอนด์เวนอมลักกี้บันเทิงพบกับ พรพิทักษ์สภูมิพัฒน์พิกัดเดิมนะ119ภาค3ภาคแรกเวนอมเตะก้านคอน็อกน่าจะยก2ภาคที่2เสมอ ภาค3เจอกันใหม่ที่ช่อง7สี สรุปแล้วช่อง7สีทั้ง3ไฟครับคู่นี้ มาดูน้ำหนักกันเมื่อเช้าเวนอมมา 119.2 ลด 0.2 ไม่มีปัญหา ส่วนพรพิทักษ์มา 119 ตามพิกัด มวยคู่นี้ ว่ากันที่ทรงก็เวนอมไปก่อน พรพิทักษ์ถ้าชนะได้ก็ต้องพลิกอ่ะ คู่นี้บทเบียดเสียดสีนี่ผมยังชอบม้าตีนต้นอย่างเวนอมลักกี้บันเทิงเหมือนเดิมครับตัวเดิม ไปดูเลทกันนิดนึง เลทตอนนี้เวลานี้คือเวนอมเป็นต่อที่ 3-2นะต่อมาคู่เอก ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลพบกับเพชรไทยแลนด์ยอดมวยพลรัตน์ พิกัด126ปอนด์ ไปดูน้ำหนักของแดงครับ ชาติพยัคฆ์มา 126.2 ลด 0.2 ไม่มีปัญหา เพชรไทยแลนด์มา 124.8 ขาด 1.2 ขาดเพชรไทยแลนด์เนี่ยเพชรไทยแลนด์เวทถนัด123 124แล้วเวท แล้วมาชก126กลายเป็นน้ำหนักขาดเท่ากับเพชรไทยแลนด์ต่อ น้ำหนักให้ชาติพยัคฆ์ และด้วยสภาพ แวดล้อม ความแบบมาชกกลางวันครั้งแรกนี้ทุกอย่างเสียเปรียบครบวงจร คู่นี้ยืนยันคำเดิมไปที่ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับ ไปดูเลทกันนิดหนึ่ง เลทคู่นี้ อยู่ที่ชาติพยัคฆ์เป็นต่อที่ 5-3 โอเคครับ มาย้ำมวยรักมวยชอบนะคู่ที่1เปลี่ยนใจไปที่โชคพิชิตคู่ที่2ยืนยันคำเดิมใจสิงห์ ราคาไหนก็ต่อไปเถอะ คู่ที่3ยืนยันคำเดิมที่เวนอมมาตินต้นคู่ที่4ได้เปรียบครบวงจรและยืนยันคำเดิมที่ ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับโอเคครับ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับขอให้ พี่น้องสมาชิกทุกคนเฮงๆรวยๆครับสวัสดีปีใหม่ครับผม ขอบคุณครับ